ที่ดแปดถงเิ่องนานร่อยุกแปดดงเอิร์สอายุครอกไอตัวอ๋อีกุมซึ่ะดิให้ทุกคนนะคะรวมัวข่อให้กับว่าหน้าหอกเพื่อนตางๆเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเซตแล้วกี้มาเราฝากเรา่มเลยไหมโอเคแฮปปี้เดย

បងប្អូនសូមតាមដានការណាចាក់ទៅចាក់អានំច๋าនីបងប្អូននំច๋าនំច๋าជុំបានបងអូននំច๋าទៅទៅ